ลูกชายที่ขี่รถอีแต๊กพาพ่อกับแม่จากจังหวัดขอนแก่น ไปหาหลานชายที่จังหวัดอุดรธานี เมาเหล้านะครับทำร้ายร่างกายพ่ออายุ 87 ปี จากกรณีนายบุญจันทร์อายุ 87 ปี และนางตุ่นอายุ 78 ปี นั่งรถอีแต๊กโดยมีนายอาลูกชายเป็นคนขี่นะครับ พาจากบ้านนาโพ ตำบลนางิ้ว อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ไปหาหลานชายอายุ 7 ขวบที่บ้านคอนเลียบ ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี จนกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลนะครับ เกี่ยวกับความรักระหว่างตากับยาย และหลานชายก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเร็วๆนี้นะครับกลายเป็นเรื่องดราม่าหลังจากที่นายอาที่อยู่ในอาการเมาได้ทำร้ายร่างกายนายบุญจันทร์พ่อบังเกิดเกล้าโดยผลักอกพ่อล้มหน้าหงายเลยนะครับ กลางสำรับข้าวก่อนใช้ท่อนท่อ PVC ที่ทำเป็นไม้เท้าตีที่ขานะครับ จนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งผู้นำชุมชนต่างรุมด่าทอนายอาที่ทำร้ายพ่อของตัวเอง แต่นายอาก็พยายามปฏิเสธนะครับว่าตนเองไม่ได้ทำแต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ยืนยัน เห็นกับตาขณะที่นายอากำลังลงมือนะครับ นายอาที่ตอนแรกปฏิเสธนะครับ เห็นชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกัน กลับถูกถามจี้มากขึ้นนะครับ จึงยอมรับว่าใช้ไม้เท้าของพ่อที่ทำจากท่อ PVC ตีพ่อจริง แต่มาจากที่พ่อไม่ยอมฟังที่ตัวเองพูด และแสดงกิริยารังเกียจตัวเอง ชาวบ้านและผู้นำชุมชนนะครับ จึงโทรศัพท์ไปสอบถามกับผู้ใหญ่บ้าน บ้านนางิ้ว ทราบว่าปกตินายอาทำร้ายร่างกายผู้เป็นพ่อเป็นประจำนะครับ ต่อมานายสุวริศสุขเกษมปลัดอำเภอนำกำลังเจ้าหน้าที่อส.ไปตรวจปัสสาวะของนายอานะครับ เพื่อหาสารเสพติด ก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายของนายอา ผู้ใหญ่บ้านบ้านคอนเวียบ จึงพาตาบุญจันทร์เข้าแจ้งความที่สภ.เพ็ญนะครับ เพื่อดำเนินคดีกับลูกชายทำร้ายบุพการี ก่อนที่จิตอาสานะครับ จะพาตัวของคุณตาบุญจันทร์และยายตุ่นกลับไปส่งที่บ้านในอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นครับ ส่วนนายอานั้นก็ถูกควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี และจะนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดต่อไปนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชี้ให้เราเห็นว่า ยาเสพติดและอบายมุขทั้งหลายนั้น ไม่ส่งผลดีเลยกับชีวิตของตนเองและผู้อื่นนะครับ เคสแบบนี้มีเกิดขึ้นให้เห็นกันทุกวันนะครับ ใครที่เป็นอยู่นะครับ เห็นคลิปนี้ก็เลิกได้เลิกเถอะครับ